สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้ผมเซลแบงค์เองนะครับมีคำถามเข้ามาในเพจเยอะมากเลยว่ารุ่น ENTRY กับรุ่น MID เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับรุ่น ENTRY เนี่ยมันหมายถึงรุ่นเริ่มต้นของตัว REVO D นะครับรุ่น MID เนี่ยคือรุ่นรองท็อปนะครับตอนนี้รถที่อยู่ในวิดีโอนี้เนี่ยครับจะเป็นรุ่นรองท็อปนะครับเราจะมารีวิวจุดต่างกันให้เห็นกันนะครับจุดต่างแรกเลยเนี่ยจะเห็นว่ารุ่นรองท็อปเนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์หน้ามาให้นะครับป้องกันการเข้าชนขณะจอดนะครับส่วนจริงๆแล้วตัวล้อแม็กตรงนี้จะเป็นล้อแม็กตามโปรโมชั่น 3,000 ของเรานะครับขอบ 18น็อตแดงนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วความแตกต่างของล้อแม็กเนี่ยมันก็มีอยู่นะครับรุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นขอบ 17 นะครับรุ่นตัวรองท็อปเนี่ยก็จะเป็นขอบ 18 นะครับผมและส่วนจุดต่างภายในเนี่ยจริงๆมีไม่เยอะนะครับแต่ว่าก็จะเป็นจุดที่สำคัญเหมือนกันนะครับก็จริงๆแล้วพับกระจกเนี่ยก็จะเป็นอัตโนมัติเหมือนกันนะครับเปิดปิดกระจกก็จะเป็นอัตโนมัติด้านคนขับนะครับปรับองศาก็จะเป็นอัตโนมัติเหมือนกันแต่จุดต่างเนี่ยก็คือเรื่องของกล้องมองหลังขณะถอยนะครับก็คือตัวรองท็อปเนี่ยจะมีกล้องมองหลังขณะถอยมาเลยนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตัวของเบาะหนังนะครับตัวรุ่นของรองท็อปเนี่ยจะเป็นเบาะหนังมาเลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยต้องใช้โปรโมชั่นของเราในการได้เบาะหนังไปนะครับผมแต่ส่วนกุญแจเนี่ยก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่หลายคนเข้าใจผิดรองท็อปเนี่ยไม่ได้เป็น push start นะครับรองท็อปก็จะเป็นกุญแจเหมือนกันนะครับจะเป็น push start ในรุ่นของตัวท็อปเลยนะครับแต่พวงมาลัย multifunction เหมือนกันนะครับการปรับแอร์เป็นแบบหมุนเหมือนกันนะครับนอกจากว่าจะเป็นรุ่นท็อปนะครับจะเป็นดิจิตอลนะครับก็จริงๆจุดต่างสำคัญของรุ่น ตัวรองท็อปกับรุ่น ENTRY เนี่ยก็จะมีประมาณ 4-5 จุดหลักๆประมาณนี้นะครับก็ ลูกค้าท่านไหนก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่าเอ้ยถ้าอยากได้ฟังก์ชันที่แบบว่ากล้องมองหลังขณะถอยเลยก็อาจจะต้องออกเป็นตัวรองท็อปนะครับแต่ถ้าเกิดว่ากล้องมองหลังขณะถอยเนี่ยยังไม่ได้สำคัญมากหรืออะไรมากก็ตัว ENTRY เนี่ยก็น่าจะเพียงพอนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นชินกับการถอยแบบไม่ใช้กล้องมองหลังนะครับตัว ENTRY ก็น่าจะเพียงพอนะครับแล้วก็ใช้โปรแม็กซิ่งออกมาแบบกับเราแบบนี้ก็จะได้รถแบบนี้กลับบ้านไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าท่านไหนที่แบบเฮ้ยฉันอยากมีเทคโนโลยีที่มันดีกว่านิดนึงนะครับก็อาจจะออกเป็นรุ่นรองท็อปได้นะครับแต่ทั้ง2รุ่นเนี่ยก็อยู่ในโปร 3,000 ของเรานะครับท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับก็ขอขอบคุณทุกโอกาสที่ให้เราได้ดูแลให้ได้ให้บริการนะครับยินดีให้บริการทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะรีวิวประมาณนี้จุดต่างสำคัญจริงๆมันจุดต่างไม่เยอะนะครับคลิปมันก็เลยอาจจะสั้นนิดนึงโอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ